สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อย เอฟ ซี พลังเงียบทุกคน วันนี้กับบรรยากาศที่สดชื่นค่ะบ้านนอกอยู่บ้านนอกเฮาบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนฝนตกเอามากมื้อนี้คลิปนี้เฮาจะมาเว้าถึงอ่าพ่อยุทธเป็นหยังคือจั่งมีน้ำตา ที่เว้าถึงอีหล่าเมื่อวันก่อน ว่าเป็นหยังพ่อยุทธเว้าถึงอีหล่าต้องมีน้ำตา ก็คือพ่อยุทธเพิ่นพูดถึงอีหล่าน้อยกับอ่าอีอีหล่าธิดาลาวเนาะว่าไปศาลแม่ฮันนี่อีหล่าธิดาลาวก็ร้องไห้พ่อถวายเสียงก็ไห้หล่าอุ๋งอิ๋งก็ไห้แล้วทีนี้พ่อยุทธเพิ่นก็เลยมารื้อฟื้นเว้าถึงเรื่องอีหล่าให้ฟังว่าเหลือโตนอีหล่าอุ๋งอิ๋งอ่าเพราะว่าเพิ่นไปสืบเห็นประวัติว่าแม่ฮันนี่ก่อนที่เสียชีวิตช่วงที่เพิ่นเสียชีวิตมื้อที่เพิ่นเสียชีวิตนิ้วเพิ่นขาดสามนิ้วแม่นบ่แล้วอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไอ้มือนางอีกข้างหนึ่งมันก็เป็นแบบ คือจั่งแบบมันสามนิ้วแล้วมันมันมันบ่สมบูรณ์บัดทีนี้ช่วงอีหล่าเข้ามาใหม่ใหม่อ่าเข้ามาใหม่ใหม่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหล่าก็บ่กล้าที่จะเปิดเผยมือเจ้าของแบบว่าอ่าย้านคนอื่นเว้าให้ย้านคนอื่นบุลลีจั่งซี้นะนางก็สิเอากระดาษทิชชู่น่ะพันพันมือไว้ตลอดบางเที่ยก็ใส่ถุงมือ บางเที่ยก็ใส่ถุงมือ พี่น้องเบิ่งภาพไปนำก็ได้เดี๋ยวจะแปะภาพให้เบิ่งอ่าบัดทีนี้เวลาช่วงไลฟ์สดของวงเนาะช่วงที่อีหล่าเข้ามาใหม่ใหม่อะไลฟ์สดของวงคนก็สิมาคอมเมนต์จั่งซั้นจั่งซี้หลายหลายอย่างเพิ่นก็สิอยากอยากเบิ่งว่าคนคอมเมนต์แบบใดประมาณนี้นะพี่น้องแล้วแต่ว่าอยากว่าลางคนก็มาบุลลีมาบุลลีนางคักช่วงนั้นนางถูกแบบบุลลีคักถูกดราม่าอย่างคักเลยบ่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเสียงเกี่ยวกับมือกับอิหยังซี้นะพ่อยุทธน่ะเห็นเห็นแล้วก็แบบเหลือโตนลูกสาวแบบว่าเป็นหยังเขาคือมาซังหล้าเป็นหยังเพิ่นคือมาว่าให้หล้าแท้ทั้งทั้งที่หล้าบ่ได้เฮ็ดหยังให้เพิ่นเลยจั่งซี้นะแล้วไอ้พ่อยุทธแม่น้อยจะพยายามบ่ให้อีหล่ามาอ่านคอมเมนต์บ่บ่บ่พยายามบ่ให้เบิ่งโลกโซเชียลเพราะว่าย้านแบบลูกไปคิดแต่ว่ามันมันบ่เป็นจั่งซั้นพี่น้องมันบัดกลับกันพ่อยุทธเว้าแล้วทึกถึงลูกสาวเลาจนน้ำตาไหลเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปบางช่วงบางตอนที่พ่อยุทธเว้าถึงอีหล่าเนาะว่าเหลือโตนอีหล่าแบบจนน้ำตาเลาไหลอีหลีเดะพี่น้องเอาไปเบิ่งกัน
ที่
เออ
ที่แม่หน่อยบ่ให้นางจับโทรศัพท์ก็ย้อนนี่ล่ะมีดราม่าแม่นมี
เออ อย่าไปอ่านคอมเมนต์ แต่ว่ากันยามพอพออยู่สิบัด
นั่นอ่านคอมเมนต์
คันคันไล่สดทางบงก็ไล่เนาะบัดนี้ก็มาเบิ่งนางก็สิมายืนอยู่ข้างๆพ่อนี่ล่ะก็สิมาซองเบิ่งเด้อบัดนี้ มาซองเบิ่งว่าอีหยังนำไตจังซี่แหมเฮาก็พยายามเอาเอาออก เอาคอมเมนต์มาอ่านแล้วก็เด็กน้อยเนาะทำท่าบ่รู้เรื่องมันหยังเขาก็
ว่าแต่กี้นางก็สิสิลบไปหาพ่อยุทธก็ว่าสิไปสิไปถามพ่อยุทธจังซี่
หาหลังจากก็มาถามว่าพ่อ
เป็นหยังเขาคือว่าตะหลาแท้พ่อแล้วเขาคือว่าหลาจังซั่นจังซี่แท้เป็นหยังอีกทั้งๆที่หลาก็คืออยู่ซื่อๆอิหยังนางสิไปเว้า
ไปเว้า
จังซี่กับพ่อยุทธเด้
กับพ่อโจเพิ่นก็มาแต่งเป็นเพลงนี่เด้ ผ้าห่มคลุม
เอามันสิให้อีหลี
แม่นอีหลี
นี่ยึดไห้เว้าเลี้ยงลูกสาวให้
พอเลี้ยงลูกสาวความเก่าความหลังตั้งแต่ตั้งอีหลาเขามาที่แรก
เว้าเลี้ยงลูกสาวคือให้ละบัดนี้
อืม
เอาให้ได้แล้วต้น <laughs>
ไอ้นี่จิต
พอหยุดให้แล้วพี่น้อง
เนาะ
นั่นแหละพี่น้อง พ่อยุทธเทิงเว้าเทิงน้ำตาไหลว่าเหลือโตนอีหล่า แต่ว่าสิ่งพวกนั้นเฮ็ดอีหล่าหยังก็บ่ได้เลย เพราะว่าหนึ่งละหลังจากที่อ่า ทุกคนรู้แล้ว ทุกคนต่างเห็นแล้วหนึ่งความตั้งใจของอีหล่าความมีกตัญญูของอีหล่าแม่นบ่แล้วก็อ่า หลังจากที่เปิดเผยตรงนั้นมาแล้วผ่านดราม่าทุกเรื่อง ช่วงนั้นนางโดนดราม่าหนักหลายจนพ่อโจได้แต่งเพลงให้คือน้ำตาอีหล่าน้อย พ่อโจเหลือโตนลูกหลายว่าถูกดราม่าไม่แต่เรื่องพัดลมแหน่เรื่องมือแหน่เรื่องอ่าเสียงแหน่จั่งซี้นะ แต่ว่าแม่น้อยหรือว่าพวก พ่อพ่อโจเพิ่นก็พยายามบ่ให้อีหล่าได้ เบิ่งให้ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน แต่ทุกมื้อนี้อีหล่า ปล่อยผ่านมาได้แล้วปลดล็อกได้แล้วพ่อแม่ เอฟ ซี รู้เข้าใจให้การต้อนรับแถมมีแต่คนอยากจับมือหมานๆของอีหล่า มันเป็นสิ่งที่แบบว่าอ่าเหลือเชื่อเป็นสิ่งที่ คล้ายๆแบบว่า อีหล่าแบบ เว้าบ่ถูกพี่น้องมัน ผู้ใดเห็นเอาผู้เฒ่าผู้แก่บ่เคยเบิ่งหมอลำก็ออกมาเบิ่งหมอลำผู้ใดมาหาอีหล่าแล้วมีแต่น้ำตามาขอจับมือเอามือน้อยน้อยนั่นน่ะไปลูบหัวเฒ่าแล้วเฒ่าเฒ่าน่ะ เอ้า ขออีหล่าเอามือน้อยน้อยมาลูบหัว มันเป็นจั่งใดเอาพวกพี่น้องคิดเบิ่งจากเด็กน้อยที่คิดว่ามีแต่คนสิมาบุลลีเจ้าของ แบบมีคนบ่นี่นำแต่สุดท้ายมันกลับ เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจับ ทุกคนอยากสัมผัส ทุกคนอยากเอามาให้จับหัว เพื่อเป็นสิริมงคลจั่งซี้แหม สำหรับเด็กน้อยคนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตอนนี้อีหล่าโอ๊ยสบายแล้วปล่อยผ่านทุกอย่าง ผ่านดราม่ามาผ่านอิหยังมาทุกอย่าง อิหยังเฮ็ดอิหยังอีหล่าบ่ได้เลยจั่งซี้ แล้วก็ ให้ พี่น้องคนที่มีอคติกับอีหล่าทุกมื้อนี้ก็มีหลายหลายคนได้กลับมา กลับมาคิดใหม่ กลับมาอ่าสนับสนุนก็มีหลายหลายคนที่เคยเว้าให้เคยว่าให้สุดท้ายก็ คือคนใดที่เคยว่าแล้วพอได้มาสัมผัสอีหล่าอีหลีกลับเปลี่ยนใจ กลับมา สนับสนุนอีหล่าหลายต่อหลายคน คือกันตามที่เห็นข่าวมา แล้วมือน้อยน้อยเพิ่นน่ะมีแต่คนอยากจับอยากบายแต่ผู้ใดศรัทธาหรือว่าจริงใจกับอีหล่าจั่งใดมีแต่ความโชคดีเข้ามาหาสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะตัวเลขตัวเลขที่อีหล่าเว้าทุกอย่าง จะส่วนมากจะเป็นไอ้ความโชคดีของพ่อแม่ เอฟ ซี จะได้ลาภได้โชคกับอีหล่าตลอด นี่แหละคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือนางคิดดีทำดีมีจิตบริสุทธิ์บ่เคยคิดร้ายให้ผู้ใด สิ่งดีๆ ก็เลยเอาชนะทุกอย่าง คนใดคิดบ่ดีกับนาง เอฟ ซี สิรู้เลยว่าจะคอยออกจากนางไปทีละคนโดยอัตโนมัติโดยที่อุ๋งอิ๋งไม่ต้องทำอะไรเลย นี่สำหรับคือความเชื่อของของแต่ละคนเนาะก็ตามที่พ่อยุทธเพิ่นเว้าเพิ่นเห็นช่วงมาใหม่ก็สบายตอนนี้บ่โอ้ยสบายอุ๋งอิ๋งบ่ต้องอิหยังเลย ผ่านมาได้โดยแบบบ่ต้องไม่ทำอะไรเลย มีแต่ความแบบอดทนทำดีต่อไป แค่นั้นเอง ที่เหลือทุกอย่างจัดสรรมาให้โดยบ่ต้องไปอ่าตอบโต้กับคนที่ดราม่าเจ้าของบ่ต้องไปไอ้นี่หยังในที่สุดเขาก็แพ้ความดีของอีหล่าตลอด ดีเพราะนางคิดดีทำดีนางมีจิตบริสุทธิ์นางบ่เคยทำร้ายผู้ใดพี่น้อง นี่แหละคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บรรยากาศบ้านเฮาก็โอ้พี่น้องแกมันดีคักยามมื้อเช้าไผบ่ทันกดติดตามฝากกดติดตามด้วยเด้อไผกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปแถวบ่อวินศรีราชาไผอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็ไปไปเบิ่งหน้าเวทีพี่น้องปีนี้เวทีเพิ่นสุดยอดอลังการสคริปต์เพลงเสียจิตหยังที่มาทั่วกทมปีฤดูกาลนี้ช่วงนี้จวดคักไผบ่ทันได้ไปเบิ่งหน้าเวทีก็ลองไปสัมผัส ไปลองไปสัมผัสเบิ่งแสงสีเสียงสุดยอดอลังการมากสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้เนาะบ่ว่าโชว์อิหยังก็ตามโชว์วัฒนธรรมโชว์อิหยังเฮ็ดดีคักเฮ็ดถึงชุดเชิ้ตสวยมากสำหรับฤดูกาลนี้สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไผบ่ทันติดตามไผบ่ทันได้ไปเบิ่งเวทีใกล้ๆอยู่ใกล้หม้องใดก็ไปหม้องนั้นเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ